ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้ Bitcoin ร่วงลงมาอีกแล้วนะครับ ผมได้ย้ำได้เตือนอยู่ตลอดระวังการ fake pump และระวังสัญญาณการพักตัวของ Bitcoin ไม่ต้องกังวลการตกรถเลย คลิปวิดีโอนี้ผมจะมาอัปเดตกราฟ Bitcoin มาวางแผนเทรด Bitcoin และอัปเดตกราฟ Altcoin กันนะครับ ห้ามพลาดไปติดตามกันครับ
I don't know. You wanna stop by later? Maybe I'm gonna fix something.
สวัสดีเพื่อนๆชาว cryptocurrency เอ้ย cryptocurrency วันนี้เป็นวัน ยี่สิบหก เดือน เจ็ด และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็จะมาอัปเดตกราฟ Bitcoin กันเนาะเรามาแชร์มุมมองกันนะครับว่าใครมีความคิดเห็นยังไง ผมจะมาอัปเดตทั้งราคาไทยและก็ราคา ยู เอส ดี นั่นเองครับ แต่ก่อนอื่นเลยก็ฝาก Bybit ไว้ด้วยนะครับ ใครที่เทรดที่ Bybit เนี่ยเพื่อนๆจะได้รับฟรี ยี่สิบห้า USDT และลุ้นรับ USDT เพิ่มเติมอีกเยอะแยะมากมาย พร้อมทั้งมีโอกาสได้เข้า Discord นะครับสำหรับใครที่เทรดโดยใช้รหัสแนะนำของผม และโอนเงินเข้าไปเทรดเพื่อนๆสามารถแคปภาพที่โอนเงินเข้าไปเทรดเนี่ยส่งมาให้ผมที่แฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับ และก็เดี๋ยวผมจะดึงเข้ากลุ่ม Discord สำหรับคนที่เทรดที่ Bybit ของผมเท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นกิจกรรมพิเศษที่ผมตั้งขึ้นมาโดยเฉพาะเลยนั่นเอง โอเค เดี๋ยวไปติดตามกราฟกันนะครับ ซึ่งผมต้องบอกก่อนช่องของผมเนี่ย ผมได้เตือนอยู่เสมอสำหรับการขึ้นของ Bitcoin ผมได้เตือนว่า Bitcoin พุ่งแรงเนี่ยทำไมต้องระวัง Bitcoin ขึ้นจริงหรือ fake pump เห็นไหมครับ อันนี้รถมารับหรือ fake pump เห็นไหมครับ ผมจะเตือนอยู่เสมอ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยจะเป็นสรุปเกี่ยวกับมุมมองของ Bitcoin นะว่า กลัวตกรถหรือกลัวติดดอยกันแน่ ผมเตือนอยู่เสมอนะครับเพื่อนๆ หลายคนเนี่ยก็บอกว่าโอ้โห อาจจะกังวลว่าผมไปขัดลาภเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ ซึ่งจริงๆแล้วผมไม่ได้บอกให้มาเชื่อผมนะครับ ผมแค่แชร์มุมมองนะครับให้เพื่อนๆเอาไประมัดระวังในการเข้าเทรด ซึ่งผมอาจจะมองผิดก็ได้นะครับ แต่ผมแค่อยากจะมาแชร์มุมมองเพื่อนๆจะเชื่อหรือไม่เชื่อสุดท้ายก็อยู่ที่เพื่อนๆเอง รวมถึงเพื่อนๆเหาฉลามเนาะผมก็ได้บอกแผนเราอัปเดตอยู่ตลอดเนาะสำหรับทั้งแผนเทรดแล้วก็ Onchain ที่สำคัญนะผมก็อัปเดตอยู่ตลอด โอเคเรามาอัปเดต total market cap กันก่อนดีกว่านะครับ ซึ่ง total market cap เนี่ยก่อนหน้านี้ได้เบรกเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ขึ้นไปได้ทำให้ crypto มีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับ มีเงินไหลเข้ามาในโลก crypto ของเรา แต่เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าตั้งแต่การตัดกันของเส้น อี เอ็ม เอ สอง เส้นนี้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าไม่สามารถยืนได้จริงๆ จังๆ สักที แล้วก็เป็นการปิดต่ำกว่าเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย ใน time frame daily ของ total market cap มาโดยตลอดนะครับ ซึ่งหลังจากตัดกันยังไม่ได้มีการตัดขึ้นเลย และปัจจุบันเนี่ยกำลังเรียกได้ว่าปิดต่ำกว่าเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ไปเรียบร้อยแล้ว และวันนี้เหมือนจะเป็นการปิด confirm นะ เดี๋ยวรอแท่งวันนี้ปิดอีกทีหนึ่งก็น่าจะเป็นสัญญาณการ confirm บวกกับ Stochastic เนี่ยได้ปรับลงจากโซน overbought เรียบร้อยแล้ว และ แมค ดี ใน Time Frame Daily ของ Total Market Cap กำลังที่จะตัดกันลงอีกรอบหนึ่งด้วย อันนี้คือสิ่งที่น่ากังวลทำให้ มีโอกาสที่เงินจะยังไหลออกจากตลาดไปอยู่ เนื่องจากจะมองเป็นการพักตัวก็ได้นะครับ ถ้าหากเป็นการลงมา test แบบนี้นะ แล้วยังไม่ได้หลุดนะครับ ก็ยังพอมองได้นะ แต่เพียงแค่ถ้าเราพิจารณาตามโมเมนตัมต่างๆ แล้วดูท่าที่จะรับไม่อยู่สักเท่าไหร่ มีโอกาสร่วงมาถึง low เดิมช่วงนี้นะครับ เป็นเหมือนกรอบ sideway เป็น flag แบบนี้นะ ตรงนี้ก็กลายเป็นการ fake out ออกไปนะครับผมมองว่ามีโอกาสนะที่จะยังร่วงลงต่อกลับมา test เส้น เอ็ม เอ สองร้อย ใน time frame week อ่าทำไมล่ะถึงต้องระวังเนี่ยผมทำไว้หลายวันแล้วเนาะผมตีเส้นนี้ไว้ ผมมองว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยระวังนะสำหรับ ยู เอส ดี ที ที่จะปรับตัว break เหนือ falling wedge ก็คือ pattern ในการปรับตัวเป็นขาขึ้น ถ้าหาก ยู เอส ดี ที ปรับตัวเป็นขาขึ้น crypto ก็ต้องร่วง จะสอดคล้องกับการประชุมของ Fed พอดี เพื่อนๆจะเห็นไหมครับว่า เอ็ม เอ ซี ดี ของ ยู เอส ดี ที สวนทางกับ เอ็ม เอ ซี ดี ของ Total Market Cap สำหรับ ยู เอส ดี ที เนี่ย break falling wedge ออกไปพร้อมทั้ง เอ็ม เอ ซี ดี ที่จะตัดกันขึ้น และใกล้เคียงที่จะตัดกันขึ้นเหนือศูนย์ด้วย จะประจวบเหมาะกับวันที่จะประกาศของ Fed พอดีนะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เห็นไหมครับ มันใกล้เคียงมากๆ ฉะนั้นระวังการร่วงลงต่อให้ดีๆนะครับเพื่อนๆ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงเรามาอัปเดตกราฟ Bitcoin กันดีกว่านะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย Bitcoin ได้ปิดหลุดเลยครับ เส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ปิดหลุดเรียบร้อยแล้วในแท่งเมื่อวานนี้ปิดเต็มๆแท่งเป็นแท่งร่วงลงมา ต้องเรียกว่าจริงๆแล้วหลุดแนวรับสำคัญแรกซะด้วยซ้ำนะ ปลายไส้เทียนตรงนี้ที่ไม่ควรหลุดเนี่ยครับช่วงนี้เนี่ย และเขาปิดหลุดอย่างชัดเจนทิ้งลงมาอย่างรุนแรงบวกกับหลุดเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ด้วย ซึ่งเป็นเส้นที่ผมบอกแนวโน้มเป็นการกลับตัวเป็นขาขึ้นเนี่ยหลุดเรียบร้อย บวกกับ เอ็ม เอ ซี ดี ใน Time Frame Daily กำลังที่จะตัดกันต่ำกว่าศูนย์ เห็นไหมครับว่าสอดคล้องกับ ยู เอส ดี ที เลย ยู เอส ดี ที เนี่ยกำลังตัดขึ้น แต่ crypto Bitcoin กำลังตัดลง บ่งบอกว่ามีโอกาสนะ ที่จะยังร่วงลงต่อ ซึ่ง อาร์ เอส ไอ เนี่ยอาจจะรับไม่อยู่ก็ได้บริเวณ trend line ตรงนี้ การกลับตัวของ อาร์ เอส ไอ ที่กลับมา test เนี่ยมีโอกาสเด้ง rebound นะ เด้ง rebound ยังไงก็คือเด้งลงมา test แนวรับสำคัญ เด้งขึ้นไป rebound และผมว่ามีโอกาสร่วงลงต่อ เอายังไงดีครับแอด ซึ่งจริงๆเพื่อนๆเหาฉลามเนี่ยใครที่สมัครสมาชิกเนี่ยผมก็ได้วางแผนเทรดไปเรียบร้อยแล้วเนาะ เพื่อนๆก็ run trend ตามแผนที่ผมได้วางไว้ให้ได้เลยนะครับ แต่สำหรับใครที่โอ้อยากจะหาจุดเข้าเล่นในภาพ short term ซึ่งจริงๆแล้ว ไอ พี ไอ Cycle Bottom เนี่ยผมเคยได้บอกไปแล้วว่าปี สองพันสิบแปด เนี่ยไม่ต้องรีบร้อนก็ได้ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเขากลับมา test low เดิมซะด้วยซ้ำนะครับ อีกรอบนึงไม่ต้องรีบร้อนอะไรเลยนะครับ ยังเป็นไปได้อยู่ที่เขาจะร่วงลงมา retest ซึ่งไอการมา test ที่ช่วงปลายไส้เทียนเดิมช่วงนี้เนี่ยจะอยู่ที่แนวรับ Fibo ที่สำคัญพอดีนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจนะ แนวรับ Fibo ที่ เจ็ดสิบแปดจุดหก และ แปดสิบแปดจุดเจ็ด Head and Shoulder ตรงไหนครับแอดที่ผมเคยได้บอกไปเมื่อนานมาแล้วเนาะ Head and Shoulder แบบนี้นะครับ และหลุดร่วง trend line อันนี้ก็คือ target ของเขาอ่าผมทำไว้ให้จริงๆ ผมทำไว้ให้ตั้งแต่ช่วงวันที่ ยี่สิบสาม แล้วเนาะแล้วก็น่าจะก่อนหน้านั้นด้วยนะครับ ซึ่งก็ระมัดระวังนะครับการร่วงลงมาช่วงโซนนี้ใครที่มองว่ามีโอกาสที่จะกลับตัวหรืออยากจะเล่นสั้น ผมก็มองว่าในกรอบนี้เนี่ยตั้งแต่ช่วง สองหมื่น ดอลลาร์เนี่ยน่าสนใจนะครับ แล้วก็ยังมีโอกาสที่จะปรับตัวร่วงลงมาอยู่ จะเป็นการขึ้นไปเพื่อลงต่อซะมากกว่านะครับ ก็คือ สัญญาณที่ เด้งขึ้นไปเนาะราคาเนี่ยอาจจะเบรกขึ้นไปชนเส้น อี เอ ยี่สิบ และยังคงร่วงลงมาต่อซะมากกว่านะครับทำ target ของ Head and Shoulder ตรงนี้ บวกกับ target ของอะไรครับ Ascending Broadening Wedge ที่ผมได้บอกไปเมื่อนานมาแล้วนั่นเองนะครับเป้าจะอยู่ที่ช่วง low เดิมตรงนี้นะครับก็จะใกล้เคียงกับแนวรับ Fibo ที่ แปดสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์พอดี ผมก็บอกเพื่อนๆอยู่เสมอครับว่าจนกว่าว่า Bitcoin แท่ง week เนี่ยจะปิดเหนือเส้น เอ็ม เอ สองร้อย ใน Time Frame Week ได้ ซึ่งอาทิตย์ที่แล้วก็ไม่สามารถปิดได้เพื่อนๆเห็นไหมครับปิดต่ำกว่าชัดเจน และสัปดาห์นี้ดันมีแท่งแดงๆเนี่ยร่วงลงมาฉะนั้นแล้วก็ยังไม่สามารถมองขึ้นในภาพ long term ได้อยู่ดีนะครับถึงจะอยู่ในโซนต่ำสุดก็ตาม ผมก็เลยบอกอยู่เสมอว่าผมไม่ได้รีบร้อน ผมไม่ได้ต้องการราคาที่ต่ำที่สุด แต่ผมต้องการราคาที่ปลอดภัย โอเค ฉะนั้นแล้วยังมองขึ้นได้อยู่ไหมครับแอด ผมก็มองว่ายังคงพอมองเป็นการ rebound หรือกลับลงมา retest จาก triangle ได้นะ ถ้าใครมองเป็น triangle เราเบรกขึ้นไป กลับลงมา retest แบบนี้มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นต่อได้อยู่นะครับ เป้าผมก็จะมองไปที่เดิมนะครับสำหรับใครที่ยังมองขึ้นอยู่นะที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ที่เป้าแรกนั่นเองนะครับแต่สิ่งสำคัญเลยผมมองว่าควรจะต้องเปลี่ยนแผนในการเทรดเนาะเนื่องจากตอนนี้เราปิดต่ำกว่าเส้น เอ็ม เอ สองร้อย มาอย่างชัดเจน ใครที่อยากจะกาวมากๆนะผมมองเป้าไปเพียงแค่ สองหมื่นสองพัน และช่วง สองหมื่นสามพัน ดอลลาร์ก็คือจะไป test เส้น เอ็ม เอ สองร้อย อีกรอบหนึ่งซะมากกว่า แต่สิ่งสำคัญที่น่ากังวลไปกว่านั้นที่ผมย้ำเตือนอยู่เสมอก็คือการเกิด bear flag และเป็นการ fake out หรือ fake pump เป้าของ bear flag และร่วงลงมา test ตรงนี้นะ ตรงนี้เป็นจุดที่ผมมองว่าน่าสนใจเนาะแต่ถ้าดันรับไม่อยู่เนี่ยร่วงลงต่อจากเป้าของ bear flag เนี่ย อันนี้คือความน่ากังวลที่น่ากลัวสุดๆเลยนะครับ เพราะมันอยู่ในเรื่องของเศรษฐกิจโดยรวมด้วยเนาะผมก็ไม่ทราบว่ามันจะออกมายังไงนะครับสำหรับราคาไทยก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสนจนถึง เจ็ดจุดสาม แสนนั่นเองนะครับ หรือจริงๆแล้วใน short term เนี่ยหนึ่งชั่วโมงนี้มีสัญญาณการกลับตัวเล็กๆน้อยๆเนาะแต่ผมมองว่ายังไม่น่าเข้าเทรดสักเท่าไหร่ แต่ก็ถ้าใครรับความเสี่ยงได้มากก็อาจจะแบ่งไม้เข้าตั้งแต่ช่วงราคาปัจจุบัน และก็ช่วง สองหมื่น รวมถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ประมาณ สาม ไม้นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ลองไปวางแผนเพิ่มเติมกันดู ethereum โซนรับที่น่าสนใจผมจะมองเป็นประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็อีกโซนหนึ่งเนาะจะเป็นช่วงนี้นะครับอ่าช่วงประมาณ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ นั่นเองนะครับ เป็น สอง โซนเนาะจากการที่อะไรครับ ethereum เนี่ยวิ่งเป็นกรอบ sideway แบบนี้เนาะแต่เบรกขึ้นไปได้มีโอกาสลงมา rebound หรือ retest แบบนี้นะครับอ่าก็จะเป็นการมา test เส้น เอ็ม เอ สองร้อย พอดีนะครับ เอ็ม เอ สองร้อย week ส่วน ethereum ราคาไทยก็ยังมองจุดเดิมนะครับที่ สี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อย แล้วก็จะเป็นโซนนี้เนาะ สี่หมื่นสี่พัน นะครับ low ตรงนี้นั่นเอง สอง สองไม้นะครับเพื่อนๆต่อไปเป็นกาล่านะครับผมมองว่าโอ้โหกาล่าเนี่ยกราฟดูไม่สวยเอาซะเลยนะครับตรงนี้ถ้าหลุดปลายไส้เทียนเนี่ยค่อนข้างมีโอกาสที่จะหลุดมากเลยนะถ้าหลุดเนี่ยก็มีโอกาสร่วงถึง ศูนย์ จุดศูนย์สาม เลยทีเดียวนะครับ อันนี้คือสิ่งที่น่ากังวลนะครับ ฉะนั้นแล้วถ้าหลุดปลายไส้เทียนตรงนี้มีโอกาสร่วงต่อได้ยับยับเลย ราคาไทยผมก็จะมองไปที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า บาทก่อนแล้วกันนะครับสำหรับกาล่าถ้าหลุดปลายไส้เทียนตรงนี้นะ ต่อไปเป็นชิบะเนี่ยชิบะเกิดสัญญาณ bearish divergence มาอย่างชัดเจนนะสำหรับ แมค ดี เห็นไหมครับอ่าก็เลยมีการพักตัวลงมา ฉะนั้นเราชิบะผมมองว่าโซนที่มีนัยสำคัญจริงๆเนี่ยผมจะมองเป็นโซนล่างนี้เลยนะ ที่ปลายไส้เทียนเดิมนะครับก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบนะครับตัวเลขท้ายนั่นเองมีโอกาสที่จะลงมาถึงมากๆเอาละครับเพื่อนๆผมก็มีมุมมองประมาณนี้นะครับผมก็ฝาก Bybit ไว้ด้วยเนาะใครที่เทรดโดยใช้รหัสแนะนำผมเนี่ยมีโอกาสได้เข้า Discord ฟรีนะครับไปวางแผนเทรดด้วยกัน แล้วก็มีอะไรก็มาแชร์กันได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับเพื่อนๆใครสนใจที่จะให้การสนับสนุนผมเนี่ยผมจะวางแผนเทรดไว้ในชุมชนสำหรับสมาชิก รวมถึงอัปเดตข้อมูล Onchain ที่สำคัญไว้ในชุมชนนะครับเพื่อนๆจะได้เทรด ไปในมุมมองของผมเลยนะวางแผนเทรดไปด้วยกันบอกจุดอะไรที่ชัดเจนในชุมชนไว้เรียบร้อยนะครับก็ลองสมัครสมาชิกหน้าช่อง YouTube ของผมได้เพียงแค่เดือนละสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับถ้าไม่คุ้มก็ไม่ต้องต่อสมาชิกก็ได้เนาะโอเคเพื่อนๆที่สำคัญ Bitcoin ก็ยังไม่สามารถผ่านเส้น เอ สองร้อย week ได้ซึ่งก็ยังคงต้องบ่งบอกว่ายังคงเป็นแนวโน้มขาลงในภาพ long term อยู่นั่นเองซึ่งจนกว่าจะเบรกไปได้เนี่ย ถึงจะเริ่มเปลี่ยนมุมมองในการวางแผนการเทรดนะครับและก็ระมัดระวังในการเทรดต่อจากนี้เพราะว่าจะมีการประกาศเกี่ยวกับ Fed ในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นี้เนาะระมัดระวังความผันผวนไว้ให้ดี และผมก็ได้เตือนย้ำอยู่ตลอดและเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าแต่ละช่วงของ Bitcoin ตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วนะครับซึ่งจะเห็นว่ามันมีการ fake pump บ่อยมากๆและไอ้ช่วงปัจจุบันเนี่ยผมก็ได้ย้ำเตือนอยู่เสมอนะครับระวังการ fake pump fake pump ระวังระวังซึ่งบางคนเตือนเนี่ยก็ไม่ค่อยจะฟังด้วยเนาะก็น่าจะลองเอามุมมองที่ผมแอบเห็นต่างเนี่ยทำไมไม่ลองเอาไปวิเคราะห์กันดูว่าทำไมผมถึงมองเห็นอย่างนี้นะครับมันอาจจะเป็นภาพของเศรษฐกิจเนี่ยที่มันไม่ได้ส่งผลโดยรวมทำให้ สินทรัพย์หลายๆอย่างเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวได้อย่างหวือหวาเหมือนแต่ก่อนก็ได้ก็ลองเอามุมมองตรงนี้เนี่ยไปวางแผนกันดูนะครับก็คือมุมมองของผมที่ผมได้บอกไปอยู่เสมอนั่นแหละก็ระวังการ fake pump ไว้ด้วยนะครับเอาละครับเพื่อนๆทั้งนี้ทั้งนั้นก็ฝากกดไลค์กด sub และก็หวังว่าข้อมูลของผมเนี่ยจะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนๆทุกคนและผมไม่ได้บอกว่าสิ่งที่ผมพูดมันจะถูกเพื่อนๆไปวิเคราะห์เพิ่มเติมและผมก็ฝาก Bybit ไว้ด้วยนะครับยังไงอย่าลืมเป็นเหาฉลามที่กดมากับผมอย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ